ท่านพูดถึงโครงสร้างงบประมาณ ท่านบอกว่า กลาโหมนี่งบบุคลากรเยอะจนไม่มีงบไปพัฒนา ก็ถูกต้องครับท่านบอกว่าประมาณ 70% นี่ถูกแต่เรียนให้ทุกท่านทราบว่า ไอ้งบบุคลากรเยอะเนี่ยเป็นปัญหาของประเทศนะ ทุกกระทรวงทบวงกรมเจอปัญหานี้หมด เพราะฉะนั้นเราไปตั้งคณะทำงานขึ้นมาชุดหนึ่งท่านรู้ไหมกพล.คณะกรรมการพิจารณาอัตรากำลังคนภาครัฐนั่นมีหน้าที่คุม การขยายตัวของงบบุคลากรแท้ๆเลย แต่ไม่ได้ผลนะ ปัญหาของประเทศวันนี้ท่านไปดูงบจริงของทั้งหมดเนี่ย งบประจำงบบุคลากรนี่70กว่าทั้งนั้น แล้ววันนี้ท่านไปดูเลยว่ามีกระทรวงไหนที่งบบุคลากรลด มีกระทรวงเดียวคือกลาโหม ซึ่งวันนี้ผมตั้งใจว่าจะมารับคำชมจากท่าน เพราะอะไรฮะครั้งที่แล้ว67ซึ่งผ่านมากี่เดือนเนี่ย ท่านเป็นทวงผมเองว่านี่ไหนบอกว่าเข้ามาจะปรับลดกำลังพลมาดูงบแล้วนี่ยังไม่ลด จำได้เลยท่านถามผมที่นี่ผมก็บอกว่านี่ผมเพิ่งมาไม่กี่เดือน ขอเวลาหน่อย พอมาปีนี้ปั๊บตัวเลขนี้มาตั้งใจจะมาเอาคำชมจากท่านวิโรจน์แต่ผิดหวังเลย ท่านไปอีกแบบทีนี้ ท่านว่าไง ท่านบอกว่ามันลดไม่จริง มันลดเพียงธรรมชาติรัฐมนตรีไม่ได้ทำอะไรเลย แม้ไม่ชมผมสักหน่อย กระทรวงอื่นไม่ลดนะมีกระทรวงนี้ลด แล้วลดตามที่ท่านอยากเห็นด้วยปีที่แล้วไม่เห็นปีนี้เห็นเลย ไม่ชมท่านมาบอกลดตามธรรมชาติไม่ใช่ฝีมือรัฐมนตรี ก็คนมันเกษียณน่ะ คนเกษียณออกไปปั๊บ มันก็ลดสิ ท่านไม่เข้าใจหรือแกล้งไม่เข้าใจนะ ทุกกระทรวงมันมีเกษียณทั้งนั้นแหละ แต่มันไม่ลดเพราะอะไร เพราะเกษียณปั๊บก็เอาตรานั้นเนี่ยมาตั้งบรรจุแทนมันก็เลยไม่ลดแต่ของผมเนี่ยเกษียณแล้วผมไม่ตั้งแทนไง ที่ผมเรียกว่าปิดอัตราไง เกษียณไปแล้วผมไม่ตั้ง มันก็ลดสิ ถ้าเกษียณแล้วผมเอาอัตรานั้นมารับบรรจุเหมือนกระทรวงอื่นไม่ลดฮะ ไอ้นี่ให้กันละ ชมผมหน่อยสิมันไม่ใช่ธรรมชาตินะ ผมเองไม่ให้เขารับเพิ่มไม่ตั้งเอามาบรรจุอีก แล้วท่านก็บอกอีก แม่บั่นทอนจิตใจกันอยู่ ไอ้ที่ลดทั้งหลายเนี่ย นายพลทั้งหลายก็เป็นพวกผู้ทรงคุณวุฒิ ท่านบอกเอาก็ปีที่แล้วท่านบอกผมเองอะ ไอ้พวกนายพลที่ไม่มีงานทำพวกผู้คนทรงคุณวุฒิพวกตำแหน่งลอยๆเนี่ยเอาไว้ทำไม ท่านบอก นี่ก็ไปลดพวกนี้แหละ ท่านก็น่าจะถูกใจท่านนะผมเดาใจท่านผิดวันนี้ที่ลดและก็จะลดต่อไปนี้นี่คือ นายพลหรือว่า ผู้ตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญซึ่งไม่มีตำแหน่งหลักท่านก็บอกว่าแล้วพวกตำแหน่งหลักทำไมไปลดตำแหน่งหลักใครจะทำงานให้ฮะ ปัญหาที่นายพลเยอะที่เราคุยกันคือ นายพลซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งหลัก ไม่ควรมีหรือมีน้อย แต่ในขณะที่เรากำลังลดอยู่ตอนนี้ท่านรู้ไหมผมคิดอยู่อย่างนะชวนท่านคิดนะ กำลังท่านก็บอกผมต้องลดกำลังพลผมก็เอากับท่านก็ลดแผนนั่นแผนนี้กำลังลด พอลดไปลดมา ผมมองหน้ามองหลังนะ ผมไปประชุมมาหลายประเทศ ประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนโน่นนี่นั่นมา มองหน้ามองหลังเนี่ย มีประเทศไหนบ้างว่าลดเหมือนเรา ท่านคิดไปตามผมสิ บอกมาสักประเทศที่วันนี้ประเทศไหนกำลังลดกำลังพล หายากอะ แล้วตรงกันข้ามด้วย นี่ผมต้องชวนเพื่อนสมาชิกคิดแล้ว วันนี้บรรยากาศของโลก เริ่มกลับมาสร้างกองทัพกันทั้งนั้นเลย วันนี้เริ่ม เพิ่มกำลังพลเริ่มสร้างยุทโธปกรณ์เพราะอะไรครับรัสเซียยูเครนเป็นสัญญาณเตือน แล้วอิสราเอลตะวันออกกลางเตือน แล้วบ้านเรานี่ไม่ไกลนะ ทะเลจีนใต้เนี่ยท่านไปดูดิ จีนกับฟิลิปปินส์เนี่ย ยิงกันแล้วนะแต่เพียงใช้ปืนอัดลมขนาดแรงยิงกันนะ ถ้าเกิดวันหนึ่งอะ ตูมขึ้นมาก็ขยายวงเลยเพราะนั้นวันนี้บรรยากาศของโลก หันกลับมาสร้างอาวุธ หันมาสร้างกองทัพโดยเพิ่มบุคลากร และเพิ่มยุทโธปกรณ์ ผมกำลังจะบอกอะไรครับ กำลังจะชวนพวกเราคิดว่า ไอ้ลดกำลังพลเนี่ยที่ผ่านมามันอาจจะถูกต้อง เป็นนโยบายที่ถูก แต่ต่อไปนี้ไอ้เรื่องนี้จะถูกหรือเปล่าในลองทบทวนกันดู ในขณะเขาสร้างแล้วตัวเลขที่มันพูดแล้วน่าคิดมากกว่านั้นอีกนะ ผมไปดูในรายงาน เสียดายผมไม่ได้ขึ้นสไลด์ให้องค์กรนานาประเทศ เขายกกำลังพลแต่ละประเทศมาเทียบให้ดูเลย เอาอาเซียนนี่แหละ เอาอาเซียนก่อน ท่านรู้ไหมว่า ประเทศที่มีกำลังพลเยอะที่สุด ประจำการพลสำรองและกองหนุนนี่เขารวมกันนะ ประเทศที่มีกำลังพลเยอะที่สุด เวียดนาม 5,800,000 คน ไทยเท่าไหร่ท่านรู้ไหม ไทยเท่าไหร่ไหมเวียดนามเนี่ย5,800,000ไทย500,000อินโดนีเซียล้านกว่า นี่กำลังพลเขานะ เฮ้ยแบบนี้ เอาไง มองว่ากำลังพลน้อยอ่ะ เพราะนั้น ผมลดแน่แหละเดินหน้าไปตามที่เราประกาศไว้อ่ะแต่ในขณะที่ลดไปผมต้องคิดนะ เอาไงถึงวันหนึ่งผมจะมาชวนท่านทบทวนนะ ไหวไหม ก็ 2-3 วันมานี่ สัปดาห์ที่แล้วสหรัฐอเมริกาผ่านกฎหมาย บังคับเกณฑ์ทหาร ไล่เลี่ยกันเยอรมันเอาด้วยแต่สวีเดนเอาก่อนนานแล้วแถวรัสเซียยูเครนเอาก่อนนานแล้วนาโต้วันนี้พาเลทกันมาเกณฑ์ทหารกัน เพราะ เขาจะเพิ่มกำลังพลกัน